มาทำกันต่อครับ มาทำไม้ กั้นให้เป็นระแนงครับ เพื่อจะให้ ต้นอัญชันจะได้ไต่ขึ้นไปนะครับ ไต่ขึ้นไปที่ร้าน ของเราที่เราทำไว้นะครับ ต้องคิดอะไรมากครับ มัดธรรมดา มัดธรรมดาครับ มัดธรรมดาให้มันอยู่ เพื่อให้น้องเกี่ยวขึ้นไปแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกน้อง ที่ตรงกับที่ไม้เรา กั้นไว้นะครับ เราก็หาเก็บวัสดุที่เรามีอยู่ครับ มาตกมาแต่งมาทำครับ ไม่ต้องไปหาซื้อครับ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ ที่เราสามารถหาได้ที่บ้านอยู่นะครับ พอดีที่บ้านมีอุปกรณ์เยอะมาก เพราะเป็นบ้านที่ ซื้อของมาใช้เยอะมาก ก็เลยมีอุปกรณ์เยอะมาก ที่เอามาใช้ ทำนู่นทำนี่ได้ เพียบเลยแม่นะครับ เราสามารถปรับปรุงบ้านได้โดยที่ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เพราะว่า มันมีของที่ เราซื้อไว้นานแล้ว แล้วก็เอามาใช้เอาวัสดุพวกนี้มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ แต่มันก็อยู่ที่เรานะครับว่าเห็นประโยชน์ของมันไหมเห็นสามารถเอามาทำอะไรได้ไหมเนี่ย มันอยู่ที่เราบางคนก็ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรได้ก็ขายไปในราคาที่ถูกครับ คนซื้อก็ได้กำไรไปเงี้ย เพราะอะไรเพราะได้ของที่มันสามารถเอามา adapt เป็นทำนู่นทำนี่ได้ครับ ก็ คือ ทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ เรียกอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์ของเราครับอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เรา อยู่ที่ว่า เอ๊ะ เราเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย อยู่แค่ตรงนั้นจริงครับ ความคิดสร้างสรรค์เราว่าไอ้ของที่เรามีเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง เอ๊ะเราจะทำอะไรกับที่บ้านดีเนี่ยก็เหมือนที่บางคนที่ว่า ตอนแรก อย่างต้นอัญชันผมก็เอามาใส่กระถางใส่อะไรไว้เฉยๆ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วนะว่า ความเจริญเติบโตน้องก็อาจจะไม่เต็มที่เพราะอะไรเพราะน้องก็จะอยู่ในพื้นที่จำกัดก็คือในกระถางเนี่ย น้องก็อยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยในกระถางนี่ครับในกระถางนี้เนี่ยเราก็จะมองว่าเอ๊ะมัน น้องก็จะเจริญเติบโตไม่เต็มที่เนี่ย เราก็เลยคิดหาวิธีก็เดี๋ยวมาสร้างเป็นร้านแล้วก็ให้น้องไต่ไปดีกว่าให้น้องไต่ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น ร้านที่มีน้องไต่ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าน้องไต่ได้เต็ม แล้วน้องเจริญเติบโตได้ทั่วร้านที่เราทำเนี่ย คราวนี้มันก็จะดูสวยงามครับถ้าน้องออกดอกน้องอะไรก็จะเป็นแผงเป็นอะไรที่สวยงาม เนี่ยเราก็เลยคิดเนี่ยนี่แหละครับแนวคิด มันอยู่ที่แนวคิดของเราครับถ้าเราคิดเนี่ยเรามีแนวคิดแล้วว่าทำอย่างนี้มันก็เป็นประโยชน์นะฮะอยู่ที่แนวคิดเราโอเคครับผม